สวัสดีครับทุกท่านคลิปนี้KoYutDiy จะมาแพ็คแบตเตอรี่นะครับ อันนี้ผมก็แพ็คตามสั่งนะครับ ให้พี่เขาเอาไปใช้ งาน ส่องสว่างที่ในสวนยางนะครับ แล้วก็สามารถเอาไปใช้กับมอเตอร์ไซค์ได้ด้วยนะครับ ผมก็ใช้มาปีกว่าๆแล้ว ก็ ยังใช้งานได้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ถ้าหากว่าของท่านมีปัญหานะครับ ผมคิดว่าปัญหาที่ท่านเจอแน่นอนก็คือจะเป็น BMS ปัญหาที่ 2 ก็คือแบตเตอรี่ เซลล์ใดเซลล์หนึ่ง ตายหรือว่าเสียนะครับอันส่วนใหญ่นะครับปัญหาที่เจอนะครับก็จะมาจาก BMS ทั้งนั้นนะครับ ถ้า BMS ไม่ดีมันก็ควบคุมการชาร์จไม่ดี ถ้า BMS ต้องใช้ BMS ที่ดีๆ ที่ทนๆนะครับ ซึ่งผมก็เลือกใช้เจ้า BMS สีแดงแบบนี้นะครับ อันนี้ก็เป็น 32650 ขนาดก็ประมาณ 5-6 แอมป์ก็อันนี้ผมได้มาแล้วก็ ทำการ balance เรียบร้อยนะครับ ก็คือการ เอาขั้วบวก ต่อเข้ากับขั้วบวกขั้วลบต่อเข้ากับขั้วลบนะครับ ก็คือการ ขนานนะครับทั้ง 4 เซลล์นะครับ เพื่อให้มันถ่ายเทแรงดันนะครับ ให้มันเท่าๆกัน ตอนนี้ก็ balance ได้ เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็ เดี๋ยวมาประกอบกันเลยนะ การประกอบก็ไม่ยากนะครับ ก่อนทำการแพ็คแบตเตอรี่ทุกครั้งก็ต้อง วัดแรงดันในทุกๆก้อน ตรวจเช็คแรงดันทุกก้อนทุกเซลล์ก่อนทุกครั้งนะครับ การประกอบฐานแพ็คนะครับ ก็ ประกอบตรงจุดนี้นะครับ ก็เข้าไป ตัวก่อนนะครับที่มันเป็นร่องบักอย่างนี้นะครับ ก็ต้องใส่ไปตัวนึงก่อนแล้วก็ค่อยไล่กดนะครับ และสำคัญนะครับ ดูบากตรงนี้นะครับ ด้านหลังตรงนี้ นะครับห้ามไปทางเดียวกันนะครับ เดี๋ยวจะผิด มันเวลาเราประกอบไปแล้วมันจะแกะออกยาก โอเคครับ ก็เมื่อได้ฐานแพ็คแล้วก็เราก็นำแบตเตอรี่เข้ามาประกอบเลยนะครับ ถ้าเป็นขั้วบวก ต่อไปก็ต้องเป็น ขั้วลบนะครับ แล้วก็เรียงมาเป็นขั้วบวกนะครับ สลับกันอย่างนี้นะครับ ก็คือขั้วบวก ไขว้เป็นรูปตัว x อย่างนี้นะครับขั้วบวกกับขั้วลบ ดูเล็กกระทัดรัดน่ารักดีนะครับอย่างนี้ โอเคครับทุกท่านการแพ็คก็ใช้บัตรบาร์ทั้งหมด 3 คู่นะครับ เริ่มแรกก็นำประกอบเข้าไปก่อนนะครับ ก็นำตัวแรกก็ไปวางจะวางยังไงก็ได้นะครับ เลือกเป็นคู่ไหนหรือว่าทิศทางไหนก็ได้นะครับ ก็ขันให้ตึงมือนะครับ ไม่ต้องออกแรงเยอะเกินไปนะครับเดี๋ยวน็อตที่ เขาเชื่อมสปอตมามันจะ หลุดนะครับ เมื่อเราวางบัตรบาร์ได้อย่างนี้นะครับเราก็พลิกมาเลยด้านหนึ่งเราก็ต้องวางแนวนี้นะครับวางอย่างนี้นะครับ นะครับก็สำหรับการวางบัตรบาร์ก็จะสังเกตได้ง่ายนะครับคู่แรกวางเป็นแนว ตั้งนะครับทั้งสอง แล้วก็อีกด้านก็จะเป็นแนวนอนอย่างนี้นะก็คือมันจะสลับอย่างนี้นะครับเราจะเริ่มจากจุดเริ่มต้นนะครับขั้วลบนะครับพอพลิกไล่จากลูกนี้มาก็จะเป็นขั้วบวกแล้วเราก็ไปจ้ำกับขั้วลบ ของอีกลูกหนึ่งนะครับแล้วก็กลับมานะครับก็จะเป็น ขั้วบวกนะครับของเซลล์ที่2เราก็จะไปจ้ำกับขั้วลบนะครับของเซลล์ที่3ส่วนขั้วบวกของเซลล์ที่3ก็จะไปจ้ำกับ ขั้วลบของเซลล์ที่4นะครับเซลล์ที่เหลือนะครับก็จะมีขั้วบวกกับขั้วลบนะครับเมื่อเรา วัดกระแสไฟนะครับของเซลล์ที่เหลือ ก็จะ ได้แรงดันออกมา13 โวลต์นะครับ ประมาณนี้นะครับ13 โวลต์ 13.2 นะครับเมื่อต่อบัตรบาร์เสร็จแล้วนะครับในขั้นตอนต่อไปก็ เอาหางปลามาใส่กับ ตัวขั้วแบตที่เหลือนะครับ เพื่อที่จะ บัดกรีตัวสาย balance นะครับ ก็ ต่อไปก็จะเริ่มทำการ บัดกรีสาย balance นะครับ สาย balance ก็บัดกรีไม่ยากนะครับเราก็ สาย balance ก็เรียงสายอย่างนี้นะครับเราก็เรียงจากขั้วลบนะครับ เริ่มแรกก็บัดกรีขั้วลบก่อน เส้นแรกนะครับเป็นขั้วลบ เส้นที่2นะครับ เราก็บัดกรีสาย balance ก็คือเรียงเลย ของขั้วลบนะครับพลิกกลับมาเซลล์ ที่1นะครับที่เราบัดกรีขั้วลบ แล้วก็มาบัดกรีตรงที่ อีกด้านหนึ่งนะครับก็คือขั้วบวกของเซลล์ที่1และมันก็จะเป็นขั้วลบของเซลล์ที่2นะครับ หรือว่าจะเรียกว่าตำแหน่ง B1 นะครับ จากนั้นนะครับในเซลล์ ที่2นะครับก็พลิกกลับมาเราก็จะมาบัดกรีกับขั้วบวก ของเซลล์ที่2นะครับ เส้นที่3นะครับ เราจะไปบัดกรีตรงขั้วบวก ของเซลล์ที่3นะครับ เส้นที่ 4 เราก็จะไปบัดกรีกับขั้วบวก ของเซลล์ที่ 4 นะครับ นะครับเดี๋ยวมาทบทวนเรื่องการต่อสาย balance อีกครั้งนะครับเราสาย balance จะมีอยู่ทั้งหมด 5 เส้นนะครับเป็นเส้นสีดำ1เส้นแล้วก็เส้นสีแดงทั้งหมดอยู่ 4 เส้นนะครับผมจะนับเป็น 1 2 3 4 5 นะครับเริ่มเส้นที่1นะครับจะเริ่มจากเส้นสีดำนะครับแล้วก็มาต่อกับขั้ว แบตเตอรี่ที่เป็นขั้วลบนะครับ ในแบตเตอรี่ขั้วลบนะครับผมจะเรียกเซลล์นี้ว่าเซลล์ที่ 1 ต่อไปนะครับ สีแดงสาย balance สีแดงเส้นที่เป็นเส้นที่2ครับเรามาบัดกรีกับขั้วบวกของเซลล์ที่ 1 สาย balance สีแดงที่เป็นเส้นที่ 3นะครับเส้นนี้นะครับเส้นที่ 3 เราก็มาบัดกรีกับขั้วบวกของเซลล์ที่ 2 สาย balance เส้น ที่เป็นเส้นที่ 4 เราก็มาบัดกรีขั้วบวกของเซลล์ที่ 3 สาย balance ที่เป็นเส้นที่ 5 เราก็มาบัดกรีกับขั้วบวก ของเซลล์ที่ 4 ก็จะได้ทั้งหมด อย่างนี้นะครับ นี่นะครับ เช็คเพื่อความถูกต้องนะครับ ก็ลองดูอีกครั้งนะครับเรียงจากขั้วลบนะครับเดี๋ยวถ้าฟังผมพูดแล้วงงดูรูปเลยก็แล้วกันนะครับก็คือที่ ตอนเราซื้อ BMS นะครับมันจะมีรูปภาพการต่อการใช้งานอยู่ ก็ต่ออย่างนั้นเลยนะครับ ตอนเราต่อสาย balance เสร็จเราอย่าเพิ่งนำไปเสียบกับ BMS นะครับต้องเช็ค ให้แน่ใจนะครับว่าที่เราต่อน่ะมันถูกแล้วนะครับ อันนี้ผมจะเช็คโดยใช้เจ้าตัว test ตัวนี้นะครับ 4 เซลล์นะครับ 3.2 เซลล์ที่ 1 3.3 เซลล์ที่ 2 3.3.1 เซลล์ที่ 3 3.3.1 เซลล์ที่ 4 3.3.2 นะครับอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับถ้าหากว่าแตกต่างกันไม่เกิน 0.1 โวลต์นะครับ โอเคครับอันนี้ถูกต้องแล้วนะครับ ต่อไปก็มาต่อ BMS นะครับ ขั้วที่เราไม่ต่อ busbar นะครับก็คือเป็นขั้วแบตเตอรี่ที่นำไปใช้งานก็คือจะมีขั้วบวกและขั้วลบนะครับ เราก็นำตัว BMS นะครับมาเอาไว้ฝั่งนี้เลย ต่อไปก็ต่อ BMS เข้ากับแบตเตอรี่นะครับสายที่เขียนว่า B ลบนะครับ ก็คือสายเส้นสีน้ำเงินนะครับที่เขียนว่า B ลบเราจะมาต่อกับขั้วลบนะครับของแบตเตอรี่ นะครับพอไปเอาท่อหดแล้วผมก็ลืมกดอัดวิดีโอไปเลย ก็สำหรับสายต่อใช้งานนะครับ ก็ใช้สายไฟสักประมาณ 2.5 มิลนะครับ หน้าตัด 2.5 ต่อเป็นขั้วบวกนะครับ ก็ตามนี้เลย แล้วก็สายสีดำนะครับ ก็คือสายขั้วลบก็ใช้จาก BMS นะครับ แล้วก็ ขั้วบวกก็ต่อตรงกับแบตเตอรี่นะครับ ใช้เป็นสายเอาไปใช้งานนะครับ ชมคลิปจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้กับ KoYutDiy ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้แจ้งเตือนเวลาโกยุทธอัพคลิปใหม่ๆนะครับ ท่านจะได้ชมคลิปโกยุทธก่อนใครเลยสำหรับคลิปนี้โกยุทธก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ สวัสดีครับ